สวัสดีครับ สมาชิกช่อง Gsport Channel วันนี้อยู่กับผมเจด G Sport เหมือนเดิมในช่วงเล่าก่อนแข่งนะครับย้ำว่าเราเจอกันแบบนี้ทุกวันนะครับ ผมก็จะมาพรีวิวเกร็ดเล็กเกร็ดน้อยก่อนฟุตบอลที่จะเตะกันแต่ละค่ำคืนนะครับ เพื่อให้คุณได้ดูฟุตบอลกันสนุกมากยิ่งขึ้นนะครับ ดังนั้นอย่าลืมกดไลค์กดแชร์คลิปนี้นะครับ แล้วก็กดไลค์เพจ Gsport Channel รับรองว่าไม่ผิดหวังแน่นอนครับมาถึงค่ำคืนวันอังคารนะครับฟุตบอลยูโรยังคงเข้มข้นนะครับ เพียงแต่ว่าคืนวันนี้นี่ต้องย้ำว่ามีแค่ สอง คู่นะครับ จะไม่ได้มี สาม คู่เหมือนหลาย ๆ วันที่ผ่านมานะครับ โดยผมก็หยิบยกเอาทั้ง สอง คู่นะครับ มาเล่าก่อนแข่งในวันนี้เลยก็แล้วกันนะครับ แต่เริ่มที่เวลา ห้า ทุ่มกันก่อนนะครับ ในกลุ่ม F ครับ ฮังการีจะเปิดบ้านเจอกับโปรตุเกสนะครับ เล่นที่กรุงบูดาเปสต์เท่ากับว่าฮังการีนี่เป็นเจ้าถิ่นนะครับ ฮังการีอุ่นเครื่องมา สอง นัดมีชนะไซปรัสแล้วก็เสมอกับไอร์แลนด์นะครับ ตัวหลักๆมีปีเตอร์กูลาซี่เป็นผู้รักษาประตูนะครับ ตรงกลางมีอดัมนากี้ครับมิดฟิลด์จากบริสตอลซิตี้ข้างหน้ามีจอมเก่าอย่างอดัมซาลายเล่นกับเนมันยานิโคลิช ฝั่งของโปรตุเกสทีมแชมป์เก่าเนี่ยอุ่นเครื่องเสมอสเปนมา ศูนย์ศูนย์ นะครับ แล้วก็ถล่มอิสราเอลมา สี่ ประตูต่อศูนย์นะครับ เจ้ากันเซโลต้องถอนตัวเนื่องจากปัญหาการบาดเจ็บนะครับ ตัวหลักๆที่เหลือรูเบนดิอาส โจเซ่ฟอนเต้ ตรงกลางเจามูตินโย บรูโน่เฟอร์นันเดส แนวรุกบานาโดซินวา เดียโกโชตา คริสเตียโนโรนัลโด อังเดซินวา นะครับ ตัวเลือกเนี่ยเพียบเลยครับผลสุดท้ายที่เจอกันคือบอลโลก สองพันสิบแปด รอบคัดเลือกนะครับ ปรากฏว่าโปรตุเกสถล่ม สามศูนย์ ในบ้านแล้วก็บุกชนะ หนึ่งศูนย์ เอาชนะไปกลับ คือจุดเดียวที่ฮังการีได้เปรียบคือการเป็นเจ้าถิ่นนะครับ แต่ว่าโปรตุเกสต้องบอกว่าชุดนี้เผลอๆเนี่ยขุมกำลังจะแข็งแกร่งกว่า สี่ ปีที่แล้วด้วยซ้ำไปนะครับ ดูแล้วไม่น่าเป็นปัญหาครับ ผมมองว่าโปรตุเกสยังไงก็ดูดีกว่าครับ ผู้เล่นระดับ World Class ทั้งบรูโน่เฟอร์นันเดสพวกคริสเตียโนโรนัลโด เกมรับก็มีรูเบนดิอาสครับ ยังไงก็มีโอกาสที่จะประเดิม สาม แต้มสูงมากสำหรับโปรตุเกสนะครับ ส่วนอีกคู่หนึ่งเวลาตีสองในกลุ่มเดียวกันนี่ก็เป็นบิ๊กแมตช์เลยครับ อินซิเล็กเยอรมันครับ จะเปิดบ้านเจอกับฝรั่งเศส เยอรมันเนี่ยอุ่นเครื่องมา สอง นัดเสมอเดนมาร์ก หนึ่งหนึ่ง แล้วก็ถล่มลัตเวียมา เจ็ดต่อหนึ่ง นะครับ โยคิมเลิฟเนี่ยเตรียมจะส่งผู้เล่นดาวดังลงเล่นนะครับ เพียงแต่ว่าการจัดทัพอยู่ที่ว่าจะเล่นหลังสามหรือหลังสี่นะครับ เพราะว่าช่วงหลังนี้ก็มีสลับไปมาประตูมาริโอนอยเออร์นะครับ เกมรับมัดฮุมเมล อันโตนิโอรูดิเกอร์ ตรงกลางเนี่ยอิลคายกูเดกัน โทนี่โครส โจชัวกิมมิช แนวรุกโทมัสมุลเลอร์ คายฮาเวส พวกซาร์กานาบี้นะครับ ติโมแวร์เนอร์ครับ เป็นตัวเลือก ฝั่งของฝรั่งเศสของดิดิเย่เดชองนะครับ อุ่นเครื่องถล่มเวล สามศูนย์ แล้วก็ถล่มบัลแกเรียมา สามศูนย์ นะครับ ถือว่าสมราคาทีมเต็งแชมป์นะครับ เป็นเต็งหนึ่งด้วยนะครับ ตัวหลักๆเนี่ยเกมรับราเฟลวารานนะครับ ตรงกลางมีทั้งป็อกบากองเต้ ตัวลงตาตัวลงแตงโตลิโซนะครับ แนวรุกก็มีเอ็มบัปเป้ พวกคาริมเบนเซม่านะครับ ที่กลับมารับใช้ชาติอีกครั้งหนึ่ง แล้วก็อองตวนกริสมันด้วยนะครับ เจอกันมาหนสุดท้ายในรายการนี้ครับก็คือยูโร สองพันสิบหก รอบรองชนะเลิศ ปรากฏว่าฝรั่งเศสชนะไป สองศูนย์ นะครับ เกมนั้นกริสมันเหมาคนเดียว สอง ประตูครับ ถ้าพลิก head to head ห้า นัดหลังสุดในทุกรายการฝรั่งเศสไม่แพ้เยอรมันนะครับ แน่นอนฝรั่งเศสอาจจะดูดีกว่าจากตัวผู้เล่นแต่ว่าอย่าลืมว่าเกมนี้เล่นที่บ้านเยอรมันนะครับ อย่างนั้นก็ยี่ห้อเยอรมันนี่เวลาถึงในรอบสุดท้ายทัวร์นาเมนต์สุดท้ายนี่มักจะทำได้ดีด้วยนะครับ น่าจะเป็นเกมที่สนุกมากๆอีกเกมหนึ่งนะครับของคู่ดึกในคืนวันนี้ครับก็สามารถติดตามกันได้นะครับ ย้ำว่าก็มีการถ่ายทอดทั้ง เอ็น บี ที True Vision นะครับยาวๆไปกับฟุตบอลชิงแชมป์แห่งชาติยุโรปในปีนี้นะครับ อย่าลืมนะครับ กดไลค์กดแชร์คลิปนี้แล้วก็กดติดตาม Gsport Channel ด้วยนะครับ แล้วเดี๋ยวเจอกันใหม่ในวันพรุ่งนี้ครับ สวัสดีครับ